เช้าๆนะวันจันทร์ เฮ้ยดู วิ่งตามใหญ่เลย <coughs> วันนี้คุณพ่อคุณแม่จะส่งเด็กไปโรงเรียนนะคะ ไปใหญ่เลย เด็กน้อยนะรออยู่ข้างบนแล้วนะ จะส่งเด็กน้อยไปโรงเรียน นี่นะ นักเรียนอยู่เอ่อรออยู่ข้างบนแล้วนะคะนักเรียนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปโรงเรียนกันนะ ส่งเด็กน้อยไปโรงเรียน อาจจะส่งส่งเด็กน้อยไปโรงเรียนนะ ไปอาจับดีๆครับ สวัสดีค่ะแม่ใหม่ สวัสดีจ้า มาเนอะเมื่อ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  ส่งเด็กน้อยไปโรงเรียน พระสินสามตัดชุดที่ไหนคะนะก็มีสองที่ให้เลือกนะถ้าไม่บ้านเราก็นู่นไปบ้านทุ่งเลยค่ะนะไปบ้านทุ่งค่ะแม่ใหม่ เดี๋ยววันนี้จะไปอ่าดูไปไปซื้อผ้านะซื้อผ้าลายผ้านะคะ ผ้าลายนั่นแหละ เพราะว่าที่ที่อ่าตอนแรกว่าจะไปตั้งแต่เมื่อวานทีนี้ร้านเขาปิดวันอาทิตย์นะก็เลยไม่ได้ไป เดินเร็วมากค่ะ จะเดินตามทันเนาะ เดินทางปลอดภัยนะครับน้องตี๋ๆค่ะ คุณค่ะแม่ใหม่ ไปโรงเรียนนะคะ ก็ไม่ไม่ไกลนะคะอันนี้มารออยู่ที่ ที่ศูนย์นะคะ พ่อพลายกับน้องมุกเขาลงอาบน้ำเรียบร้อยนะก็มารับน้อง ไปโรงเรียน นะวันนี้ก็จะสายนิดนึง นะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดียามเช้าค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่วิมลรัตน์นะสวัสดีจ้า พาน้องไปโรงเรียนค่ะแต่แม่ควานเดินตามไม่ทัน <laughs> แม่ควานเดินตามไม่ทัน น้องมุกเนี่ยไม่ต้องผูกไม่ต้องผ่านตอนนี้อยู่ไหนแล้วคะอยู่ในศูนย์ค่ะแม่นะอยู่ในโครงการนั่นแหละ กำลังเดินไป โรงเรียนนะคะ น้องมุกเจออะไร น้องมุกเนี่ยไม่ต้องขี่นะมากับพ่อพลายนี่เดินตามต้อยเลยนะคะ เออ ของใครอ่ะ ขอชิมนิดนึงเนาะ มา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  อุ้ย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  วิ่งตาม มันวิ่งตาม ไม่กับไทยหรือยังคะอ่าน อ่านในไลน์ด้วย สั่นหน่อยนะคะแม่นะแม่ควานก็ไม่มีไม้กันสั่นนะ เชียร์แล้ว <laughs> เชียร์แล้วนะ พาไปโรงเรียน พ่อพลายกับน้องมุกนะส่งน้องเสร็จก็จะได้มา อยู่ที่หลักพ่อพลายนั่นแหละนะตอนกลางวันแต่ตอนกลางคืนก็ไปนอนอยู่ที่บ้านน้องมุกนะคะ นะไลฟ์ผลไม้ด้วยกันเนาะนะได้ไปกินผลไม้ด้วยกัน นะ ตรงนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านน้องมุกอยู่นะคะ น้องมุกเขากำลังมีความสุขเนาะ <laughs> ไม่ต้องจูงไม่ต้องขี่นะน้องมุกนี่ถ้าเกิดว่ามากับพ่อพลายเนี่ยไม่ต้องอะไรเลย แค่พ่อพลายร้องคำเดียวแค่นั้นแหละ นะวิ่งไปหาเลย <laughs> ก็โรงเรียนก็จะออกจากศูนย์ไปหน่อยนึงนะก็ถึงโรงเรียนแล้วแหละนะคะ สวัสดีจ้าแม่แม่จ๋า ก็มีหอบ <laughs> มีหอบนะรีบรีบ เดินเต็มถนนเลย ดูน้องมุกนะเดินเต็มถนนเลยค่ะ โอ้ย น้องมุกนี่เอาซะเต็มถนนเลย มุกเออแอบเนอะมุก บอกให้น้องมุกเนี่ย ลงข้างทางหน่อย รถก็เยอะนะ วันนี้แม่แม่เวียนหัวกันอีกแล้ว <laughs> แม่เวียนหัวกันอีกแล้ว ไปไป ถึงโรงเรียนน้องติตีแล้วนะคะ ถึงโรงเรียนน้องติตีแล้วค่ะ อะไร กำแพงสีชมพูนั่นแหละ นารั้วสีชมพูนั่นแหละ คือโรงเรียนของน้องนะ โอ้สูงมาก เดินเร็วมากๆเลย โอ้ตามไม่ทัน ตามไม่ทันนะคะแม่แม่ มาถึงแล้วนะมาถึงแล้วไปไปกันไปกันโหนี่ ต้นไม้ที่พ่อควานเขา มามามา ไม่ทัน โอ้เพียมาก ฮะ ฮะ
เออ ยังวะ
คุณยองดงเบนอ่ะนะ
มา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  มา มา มามาใจ
มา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  เออแซงวันไหนเฮ้ยนี่ หรือหมอ ส่งน้องไปโรงเรียน นะน้องมุกนี่แวะทุกที่นะแวะทุกที่ พ่อควานเขามาตัดต้นไม้ที่นี่แหละนะไปให้น้องช้างกิน มุกเอ้ยมุกเอ้ยมุกเอ้ย แวะทุกที่เลย แวะทุกที่เลยนะส่งน้องไปโรงเรียนนะคะถึงโรงเรียนแล้วเขาก็เข้าแถวกันอยู่
Good morning everybody. My name is
เข้าแถวกันอยู่
Our teacher
ใครจะเดินตามทันเนาะ
And
นะ
Student Good morning everybody. My name is Home Student ประถม
มาถึงโรงเรียนแล้วนะเรากำลังเข้าแถวกัน
Our teacher name
กำลังเข้าแถวกัน
Mister วัชิระพงษ์ไวเคลิร์ Our classroom
กำลังเข้าแถวกันมาถึงโรงเรียนแล้ว
seventeen Today come to school.
ไม่ทันสวัสดีค่ะพ่อวาดนะสวัสดีค่ะ
Goodbye. Good morning everybody.
ถึงโรงเรียนแล้วนะ ลงก่อน มาถึงโรงเรียนแล้วค่ะนะไปไหนกันส่งน้องมาโรงเรียนค่ะพ่อ <laughs> นะส่งน้องมาโรงเรียนค่ะ นะวันนี้นะป่าพ่อสินทรัพย์กับน้องมุกนะคะมาส่งที่โรงเรียนโอ้ลืม
ตัวนี้ตัวใหญ่มาก
<laughs> คุณครูฝากหน่อยค่ะ
มากเลยสูงกว่าไอ้มุกอีกเดินตามเนาะ
คุณค่ะ โอ้ลืมลืมตังค์
เฮ้ยทำไมมุกเดินตามดีจังเลย อ๋อนี่ลูกเหรอคะนี่
ไหนคะ
นี่ด้านหลัง
ไม่ใช่
อ๋อ
<laughs>
เดินตามจริงจังเลย
ไปกลับบ้านแล้วนะคะกลับบ้านแล้วนะตั้งใจเรียนนะ ไปนะกลับบ้านนะถึงโรงเรียนนะคะนี่เด็กๆโรงเรียนน้องตี๋ๆนะคะ นักเรียนก็มีอยู่ร้อยกว่าคนนะ พามาโรงเรียนค่ะ <laughs> เออน้องมุกนี่ แวะตลอดนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ใหม่สวัสดีค่ะคุณแม่วิมล นะสวัสดีคุณพ่อวัดเนาะ
Good morning.
นะสวัสดีคุณแม่นะคุณพ่อทุกท่านเลยนะคะ
English for today.
นะส่งน้องมาโรงเรียนค่ะนะวันนี้นะวันนี้ก็ตื่นเช้ากันหน่อย
Lotion Lotion ทาผิว L A W E L O T I O
นี่แหละนะพ่อฟันก็มาตัด
Lotion
ต้นไม้อยู่นี่แหละนะไปให้น้องกินนะแล้วก็สูงสูง นะสูงมากเลย นี่ก็จะหมดแล้วนะเหลือประมาณอีกสองต้น นะเหลืออีกสองต้นก็ ก็หมด เดี๋ยวให้ดูต้น <laughs> เดี๋ยวให้ดูต้นนะคะ <laughs> ให้ดูต้นนะ น้องมุกเนี่ยเดินเต็มเต็มถนนเลย เดินเต็มเต็มถนนเลย นี่นะคะต้นที่พ่อปานขึ้นวันนั้นนี้ ต้นนี้ ต้นนี้น่าจะตัดไม่ได้ถ้าตัดลงมาก็น่าจะลงหลังคา ต้นนู้นนะขึ้นไปแล้ว ทีนี้มัน เสียว <laughs> นะคะกลัวตก ก็เลย โน้นนะคะสวยๆแหละแต่ว่าสูงมากเลย แต่นี่ขึ้นไปนู้นนะ ในนี้พ่อควานเขามาตัดนี่ สูงมากเลยกี่เมตรเนี่ย เขาก็กินดีดีนะคะ ไอ้ก็กำลังจะกลับไป นะกลับไปที่ที่หลัก นะคะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าอ่ะน้องมุก น้องมุกนี่แวะแวะตลอดเลยนะน้องมุกนะเฮ้อ โอ้ <laughs> ใช้เสียงล่อเอา <laughs> ใช้เสียงล่อเอา <laughs> วิ่งตามต้อยได้ต้อยเลยนะคะ เออใช้เสียงล่อเอาแค่นี้ก็มาแล้วนะ นะแค่นี้ก็วิ่งตามแล้วนะ เขาก็ห่วงด้วยเนาะนะห่วงห่วงพ่อพลาย นะยิ่งไปอยู่ด้วยกันอย่างนี้ตลอดนะยิ่งแบบ น่ารักเข้าไปอีกนะติด ติดมาก เป็นการออกกำลังกายนะตอนเช้าด้วยอ่า ได้มาส่งลูกๆไปโรงเรียน ส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ กำลังเดินกลับไปที่หลัก นะของเออ พ่อพลาย เออเออ จะเดินเอาซะเต็มถนนเลยนะน้อง สวัสดีค่ะ ไอ้นารักกนาคักละไหวนะคะ จะเดินเต็มถนนนะไม่ใช่อะไร จะเดินเต็มถนนเลย มองแอบจิตุย่องละรถจู่ละ แน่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 จ่าเปรียดนะเด้อ อาจาเปรียดนะเด้อ รอแล้ว อังจาเปลียดเนาะ ปะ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  ปะ ปะปะปะจาเปลียดนะเด้อ จ้าสวัสดีค่ะจาเปลียดนะเด้อไหม
เออไปด้วย
เนี่ยไอ้
มา
นับเอ
มามาไปละ
ไอ้กรอบนในเฮือนเนี่ยไอ้บุญแจบบุญตัวมา
มามามา ครับเด้อเดี๋ยวครับ ครับ
เออ
มามามา ครับเด้อ
มามาว่า
เฮ้ยโอ้ยมาหกมา
มามา
โอ้ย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 
มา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 เบนมา
โอ้ยมามามา มา มาไปละมามามา
มาเบนมา
มาไปละมามึงมา มาเอานี่
เออจะกลมบันไดเฮือนนี่
ยายจุตัวดำยังไง
อ่ะ
มาหกมาเดินมา
อ่ะอ่ะอ่ะ
อะไรก็ได้ครับผมอะไรก็ได้ครับมามาหยุดมา เนี่ยมา สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมรับชมอยู่ด้านบนนะครับผม อ่ะวันไอ้ย่องเนี่ยโปรเนี่ยเออ เออ มาแล้วนะครับผม อืม ไลค์ดิ อืม เออได้จ้าเลย นี่นะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม กันด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับผม ก็น้องมุกก็จะอยู่ ไปไหนนะครับผมไม่ได้ไปไหน นี่ครับผมอยู่มุมสูงครับงาโค้งคออ่า ชิดกันแล้วนะครับผม เจ๊ เออจ้าเลยเจาะเลย ไปเลยเออ ครับก่อนแล้วครับก่อนแล้วสวยๆครับผมเลย ครับก่อน โอ้ เคี้ยวเคี้ยวไม่สนใจ นี่นะครับผม ก็ได้แวะมีโอกาสได้แวะเข้ามานะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วสวย ครับหน่อย อาจารย์จับเด็ดดีจับเด็ด เออไม่ไม่แตงโมกับเตี้ยจ้านะดูสิครับ เอากล้วยแตงโมงงมานะครับผม เรือแตงโมแตงโมอยู่ก็อยู่ในมือนะครับผม นี่ บัวเจียงกันย่อม ลงข้าวเจียงกันย่อม นี่นะครับผมแวะร้านปอปอใช่ครับผมแวะอ่าแวะร้านปอปอนะครับผม ไปส่งน้องตีตีนะครับผมไปส่งน้องตีตีที่โรงเรียนแล้วก็อ่า แวะนิดนึงนะครับผม ก่อนจะเข้าที่พักนะครับผมเผื่อจะอ่า นะครับผม <laughs> ครับผมเผื่อที่อุ้ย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  อุ้ย ครับผม ครับผม ดูนะครับผมเต็มเลย ตั้งปากนะครับผมมือก็ หอบมากินถึงคนเดียวนะครับผมเอามาคนเดียวเลยนะครับผม มกจ้ามานี่เร็วมกเสียไอ เสียงหน่อยครับเร็ว ครับหน่อย ครับก็แล้วถอยมกถอย ถอยจ้าหนึ่งทุ่มนี่ถอยเป็นเจ็ดละ นี่นะครับผมมกเอ๊ะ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  ไปกินกล้วย ถอยมกถอยหน่อยถอยจ้า ถอยหน่อยจ้าอ้าวไอ้ ก็ อืมนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเนาะอ่ะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับผมเดี๋ยว ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ